ไอ้โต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 เราสวยแล้วตอนนี้ เห็นเราข้าได้รับสารมาจาก ไอ้เทพเจ้าปาโต้ว่าขอให้เราไปช่วยจัดการไอ้เทพเจ้า มังอะไรสักอย่างมังกรรู้สึกนะตอนนี้ มันได้โคร่างของเทพเจ้าปาโต้ มาแล้วจัดการจะมาจัดการฝั่งเทพเจ้าปาโต้เราต้องไปช่วยนะเพราะเขาช่วยเรามาหลายครั้งแล้ว พ่อไม่ไปหรอกเป็นก่อนมันเทพเจ้าปาโต้มันอัด จัดการค่ะ แต่นี่เป็นหมายสั่งจากเทพเจ้าธันธันนะเจ้าจะ ทรยศเทพเจ้าธันธันเหรอฮะ ก็ได้เพื่อเทพเจ้าธันธันข้ายอมก็ได้วะ ดีมากไปเราไปเรียกกำลังพลทั้งทุกเผ่ามารวมตัวกันแล้วเราจะบุกไปช่วยเทพเจ้าปาโต้กัน ทุกคนเดินทางไปจักรวาล ปาโต้ไปมาเราไปจักรวรรดิพิทวัฒน์สีสังเราเริ่มเดินทางได้เลย โอเคพวกเราไป ไปเลยไป เราจะไปช่วยเทพเจ้าปาโต้กัน
โปรดติดตาม ตอนต่อไป